เสนาธิการกองทัพภาคที่สองตรวจความพร้อมหน่วยฝึกทหารใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พลตรีวรเชษฐ์ ชวนะนรเศรษฐ์ เสนาธิการกองทัพภาคที่สอง ตรวจความพร้อมหน่วยฝึกทหารใหม่ ผลัดที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ และค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติหลักสูตรการฝึกทหารใหม่เบื้องต้นทั่วไป สำหรับทหารทุกเหล่าของกองทัพบก หก สัปดาห์ โดยการเปลี่ยนแปลงตารางกำหนดการฝึกหลักและตารางการฝึกเป็นรายสัปดาห์จากระเบียบและหลักสูตรการฝึกทหารใหม่เบื้องต้นทั่วไปสำหรับทหารทุกเหล่าของกองทัพบก สิบ สัปดาห์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อใช้สำหรับการฝึกทหารใหม่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งยังได้เน้นย้ำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นสำคัญศิวกรนิ่มใหม่ถ่ายภาพ วลิภาบุญรอดจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองรายงาน